ลูกลูกลูกทุ่งลูกลูกลูกทุ่งภูไทย ครับสวัสดีครับพี่น้องคุณผู้ฟังที่เคารพรักฮักแพงสุขุสุคนครับ เอามาติดตามรายการลูกทุ่งภูไทยนะครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสกลนคร เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ พบเจอกับพี่น้องคุณฟังเป็นประจำครับวันอังคารวันพุธวันพฤหัสและก็วันศุกร์เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลาสิบนาฬิกาครับพี่น้องผม เอาผมบ่าวผู้ไทยไกรสอนครับบ่าวเติงบุญเรืองแสนโสมครับพี่น้องคุณฟังนะครับจื้อจำกันให้ดีเด้อซื้อนี่นะครับพบพอคุณฟังนะครับคือเก้าแล้วครับเว้าจ่าถามข้าวถามข้าวหาพี่น้องคือเก้าเป็นรายการแบบสบายสบายสไตล์บ่าวเติงเด้อพี่น้องเด้อนะครับอยากเว้าอยากจ่าอยากคุยอยากถามข้าวถามข้าวก็เขียนจดหมายมาหาแน่เป็นการทบทวนความรู้ครับพี่น้องนะครับสุมือนี้รู้สึกว่าจดหมายมันก็เมิดไปละบาดนี่ไปรษณีย์ไทยมันก็สิตกงาน <laughs> เพราะไม่มีการส่งจดหมายไม่มีการเขียนจดหมายหาเดียวมีแต่เซตเซตเซต มีแต่แซดกับไลน์แล้วเนาะสมือนี้เนาะโอ้ยความทันสมัยของระบบดิจิตอลมันว่านะครับดิจิทัล นะเฮ็ดให้ ลูกหลานของเฮาเนี่ยโอ้ยบางเที่ยก็มกมุ่นแล้วครับอืม เรื่องของเทคโนโลยีก็ได้นะครับกลับมาที่ก้มแต่หน้าแต่ตาไม่ได้เสวนากับใครมันอยู่กับจอสี่เหลี่ยมฝ่ามือนั่นแหละพี่น้องนะ ไปเอามามันก็เป็นดาบสองคมนั่นล่ะฮะพิจารณาเอาครับพี่น้องฟังนะครับแต่ก่อนนั้น เวลาไปโรงเรียนนะเด็กน้อยประถมอนุบงอนุบาลครูสิสอนมา อ่าตื่นเช้ามาทำอะไร ตื่นเช้ามาก็ล้างหน้าแปรงฟันทานข้าวไปโรงเรียนมันว่า แต่สมือนี้ตื่นเช้ามาทำอะไรเปิดโทรศัพท์เบิ่งแชทเบิ่งไลน์ซะก่อน ก่อนที่จะไปลาอาบน้ำล้างหน้าโอ้ยนะก็ การ เปลี่ยนแปลงของสังคมไทยเนาะพี่น้องฟังนะครับอ่ะบ่ได้เว้าหลายดอกบาดนี่มันกระทบหลายคนอยู่นะครับเว้าไปก็ได้นะครับเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยความทันสมัยคนยุคใหม่คนสมัยใหม่นะครับหากินเองบ่ได้ต้องสั่งเก็บสั่งไลน์ เออ Delivery ตลอดเลยว่านี่โอ้นะครับสบายโพดนะ เอาเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ครับเว้าสู่ฟังแน่นะครับซอฟต์พาวเวอร์ก็ดีทางกระทรวงพาณิชย์เพิ่นก็ติดปีกทางการค้าให้ผู้ประกอบการไทยโดยซอฟต์พาวเวอร์ X ทรัพย์สินทางปัญญาซอฟต์พาวเวอร์คูณทรัพย์สินทางปัญญาครับพี่น้องเออ นายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เพิ่นก็เว้าถึง เรื่องของการติดปีกทางการค้าให้ผู้ประกอบการไทยด้วยซอฟต์พาวเวอร์คูณทรัพย์สินทางปัญญาเพิ่นบอกว่าเศรษฐกิจโลกในปัจจุบันครับมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วครับ เฮ็ดให้ประเทศไทยเราเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องปรับรูปแบบในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยทรัพย์สินทางปัญญา ให้เป็นหนึ่งในเครื่องมือครับที่สำคัญกับในการรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและก็ยังเป็นกลไกสำคัญกับในการยกระดับการค้าระหว่างประเทศและก็เวทีโลกนำพี่น้องว่าจำเป็นได้เนาะแม่นครับ จึงจะส่งผลให้ประเทศไทยเราก็สามารถที่เข้าสู่ประเทศที่มีรายได้สูงในอนาคตพุ่นละนะครับหวังซอฟต์พาวเวอร์นะ ลืมตาอ้าปากได้แน่เพิ่นว่าเพิ่นมองไปน้องนั้นนะครับคือสิคืออยู่ดอกขุดมาครับอันใดที่มันเหือนหายไป สิ่งที่เป็นสิ่งดีๆตั้งแต่สมัยเก่าสมัยแก่ของไทยเฮาก็เอามาให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ได้นะครับ เพิ่นบอกว่าโดยรัฐบาลก็ได้มีนโยบายหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์หรือว่า One Family One Soft Power โอ เอฟ โอ เอส มุ่งยกระดับอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทยเฮาโดยวัฒนธรรมไทยนะครับสอดแทรกไปสู่ผู้บริโภคทั่วโลกนั่นละ เปลี่ยนทักษะพื้นบ้านเป็นทักษะสร้างสรรค์สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจของไทยให้เติบโตขึ้นเนาะอืมนะครับ ท้องสารพันก็น่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์อยู่ละมั้ง ไม่ค่อยได้ยินหลายปีแล้วบ้านนี้ก็เฮียไปแล้วสารพันก็ได้นะครับ ไทยก็ได้มีการตั้งเป้าในการสร้างงานให้กับคนไทย ยี่สิบ ล้านตำแหน่ง สร้างรายได้ สี่ ล้านล้านบาทต่อปีพุ่นได้ผ่านอุตสาหกรรม สิบเอ็ด สาขาคือซีเมนต์อยู่หรอกครับ <laughs> เช่นว่าเรื่องท่องเที่ยว เทศกาลกีฬาอาหารหมู่นี้นะครับพี่น้อง ซึ่งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเพิ่นก็ได้นำผู้ประกอบการเข้าร่วมงานแสดงสินค้าอาหารเพื่อส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ไทยนะครับด้านอาหารผ่านครัวไทยสู่ครัวโลก งาน อานูกา ที่เยอรมนีนะครับอันนี้อานูกาในภาษาอังกฤษเด้อพี่น้อง ของประเทศเยอรมันเขา สร้างมูลค่ากว่า ห้าพันสามร้อย ล้านบาทผู้ได้นะครับเป็นแต่ได้เงินมานี้ไปครับพี่น้องเฮียไปรถ แล้วก็งานแสดงสินค้ากลุ่มดิจิทัลคอนเทนต์ ดิจิทัลคอนเทนต์นี่มีอย่างแน่พุ่น เช่นว่างานอาเซียน Content and Film Market นะฮะ ที่ประเทศเกาหลีใต้เนาะแล้วก็งานอย่างนี้ ทิปคอมนะงานทิปคอม ที่ประเทศญี่ปุ่น มันก็จะเป็นการสร้างรายได้ รวมกว่า สองพันหกร้อย ล้านบาทพูดได้นะครับเอาเว้ามาเป็นเงินหมดครับพี่น้อง <laughs> เอาครับ ใส่ใจเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็หวังว่าซอฟต์พาวเวอร์นี่ครับ จะเป็นกลไกสำคัญที่จะซอยสร้างรายได้ ให้พี่น้องประชาชนกับได้มีบทบาทในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนะนะครับรัฐมนตรีพาณิชย์เพิ่นก็ก็ได้มอบนโยบายสำคัญสำคัญให้หน่วยงานภายใต้กระทรวงพาณิชย์ ร่วมกันดำเนินการเด้อ โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาและก็กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศก็ได้ตอบรับนโยบาย และบูรณาการการทำงานร่วมกันครับในการดำเนินงานกิจกรรมที่เป็นจุดเริ่มต้นของผลงานและก็ความสำคัญของกระทรวงพาณิชย์ในอนาคต ให้เป็นเป็นรูปธรรมครับพี่น้องอ่ะนะครับเว้ามาก็คิดว่าสิเป็นเรื่องดีอยู่ดอกฟังเบิ่งแล้วก็ได้พี่น้องนะครับอ่ะสู้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ หวังเป็นเงินเป็นทองแล้วครับบาทนี้ครับดึงเอามาครับอันใดที่เบิ่งแล้วว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ที่จะได้เงินได้ทองครับสนับสนุนครับพี่น้องครับ
เรา พบกันคืนวัน แห่ดาวเมื่อเดือนธันวาหน้าหนาว กับสาวชาวเมืองสกล รักสุดหัวใจ มอบให้เพียงเธอหน้ามน อยากมาเป็นเคยสกล หน้ามนรักเธอแท้จริง คง สิเป็นดังบุญพลาดลใจให้พี่ได้มา พบหน้าเนื้อคู่แอบอิง พี่หนุ่มบ้านไกล ปักใจรักใครรักจริง สาบานรักไม่ทอดทิ้ง หวังอิงเพียงเธอทุนหัว พี่กลัวห่างไกลใจน้องเปลี่ยนแปล กลัวไม่แลยามพี่ห่างตัว กลัวไม่มองยามพี่มองมัว กลัวไม่มายามอับจน ฟัง จงฟังเพลงนี้เถิดนา คืนนี้พี่ให้สัญญา แม่มาริอาช่วยดล มนรักหน้าหนาวรักสาวสกลยิ่งล้น จะมาวิวาหน้ามน ขอยนสองแก้มแก้หนาว พี่กลัวห่างไกลใจน้องเปลี่ยนแปลง กลัวไม่แลยามพี่ห่างตัว กลัวไม่มองยามพี่มองมัว กลัวไม่มายามอับจน ฟัง จงฟังเพลงนี้เถิดนา คืนนี้พี่ให้สัญญา แม่มาริอาช่วยดล มนรักหน้าหนาวรักสาวสกลยิ่งล้น จะมาวิวาหน้ามน ขอยนสองแก้มแก้หนาว
ลูกลูกลูกทุ่งภูไทย ลูกลูกลูกทุ่งภูไทย ครับพี่น้องคุณฟังครับกับรายการลูกทุ่งภูไทยในช่วงนี้นะครับก็มีเรื่องดีๆมีฝากคือเก่าละพี่น้องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ไทยดี เชิญชวน ประชาชนภาคเอกชนนะครับมาใช้แอปพลิเคชันไทยดีเพื่อพิสูจน์และก็ยืนยันตัวตน ผู้รับบริการนะกรณีไม่สามารถตรวจบัตรประชาชนได้นะครับหรือไม่สามารถตรวจบัตรประชาชนตัวจริงนะครับ พวก สถานประกอบการสถานบันเทิงหมู่นี้ครับเอาแอปพลิเคชัน ไอ ดี มาตรวจสอบโลดนะว่าและอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด สิบแปด ปีบ่นะครับเออตัวนี้ก็ดีอยู่ได้ครับคันเอาแอปพลิเคชันตัวนี้มาใช้บอกเพิ่นกับแจ้งเพิ่นนะให้เพิ่นลองใช้เบิ่งเด้อนะนะครับ นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลกับเลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยนะครับและก็โฆษกกระทรวงมหาดไทยเพิ่นก็ได้เปิดเผยว่ากรมการปกครองนะครับกระทรวงมหาดไทย ได้พัฒนาแอปพลิเคชันไทยดีนะครับเพื่อให้ประชาชนสามารถแสดงบัตรประจำตัวประชาชนในรูปแบบดิจิทัลนั่นหลีกไม่ได้หลีกไม่พ้นล่ะดิจิทัลนี่ หรือว่าดิจิทัล ไอ ดี ครับในการพิสูจน์และยืนยันตัวตนได้นะครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกสบายสอดคล้องกับวิถีชีวิตที่ประชาชนมีการใช้ระบบดิจิทัลหลายขึ้น เช่นผู้ประกอบการสถานบริการซึ่งจะต้องตรวจสอบอายุผู้เข้ารับบริการมื้อนี้ครับตามที่กฎหมายได้ระบุไว้ว่าต้องไม่เป็นผู้ที่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ในกรณีที่ไม่สามารถที่จะตรวจสอบบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงได้ ก็สามารถที่จะตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันไทยดีแทนได้เด้อ เนื่องจากว่าเป็นช่องทางในการตรวจพิสูจน์ยืนยันตัวตนที่น่าเชื่อถือ จากการพัฒนาของภาครัฐครับให้ทัดเทียมกับบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงเออนะฮะเอานำไปใช้เบิ่งครับพี่น้อง โดยการตรวจสอบก็จะต้องให้ผู้ต้องการแสดงบัตรประจำตัวประชาชน เปิดให้ดูจากแอปพลิเคชันเท่านั้น จะต้องไม่ใช่การถ่ายรูปเด้อนะครับไม่ใช่ว่าแคปมาจากกระดาษ หรือว่าแคปมาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์นั้นไม่เอานะครับหรือว่าโทรศัพท์ มือถือแคปออกมาเนี่ย นะอันนี้ไม่ใช่นะ ซึ่งจะรวมไปถึงการแสดงตัวก่อนขึ้นเครื่องบินนำนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้ใช้ได้นะครับ โฆษกกระทรวงมหาดไทยเพิ่งก็ได้เว้าเสริมว่าปัจจุบันนะครับระบบบริการ ที่ยืนยันตัวตนด้วยแอปพลิเคชันไทยดีนะครับก็มีหลากหลายบริการนะครับก็มีบริการงานทะเบียนออนไลน์บริการกลางการใช้บริการภาครัฐเหมือนบริการรวมซับปีนั่นแหละนะฮะ ของกรมการปกครองเนี่ย ก็เรียกว่าการยื่นภาษีออนไลน์ของกรมสรรพากรครับ ระบบ เฮลลิงนะฮะสถาบันส่งเสริมการวิเคราะห์และบริการข้อมูลขนาดใหญ่ภาครัฐหรือว่าสวค ระบบยื่นคำขอรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมนะ แอปพลิเคชันเงินเด็กวันนี้ครับ กรมกิจการเด็กและเยาวชนเนาะแอปพลิเคชันพวกนี้ ระบบการเข้าชื่อเสนอกฎหมายนะของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ระบบจองหมายเลขทะเบียนรถยนต์ของกรมการขนส่งนะครับ ระบบแลนด์แมป ของกรมที่ดิน แอปพลิเคชันทางรัฐนะครับของสำนักงานพัฒนาระบบรัฐบาลดิจิทัลและก็ระบบ ร้องทุกข์ ผู้บริโภคสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเหล่านี้นะครับโอ้ยหลายนะครับที่เพิ่นเอาไปร่วมอยู่ในแอปพลิเคชันนั้นนะครับจะตรวจสอบรูปแบบหลายๆต่างๆหลายๆอย่างในร่วมอยู่มองเดียวคือไทยดีนะแอปพลิเคชันไทยดีนะครับ รวบรวมการให้บริการทุกอย่างของภาครัฐนะครับเข้าไปอยู่นั้นเลยนะครับเอาเชิญชวนนะครับ ใช้ระบบนี้ครับระบบแอปพลิเคชันของไทยดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับแจ้งว่าครับดำเนินการ อยากให้พี่น้องนั้นได้ใช้นะครับแบบสะดวกสบายขึ้นครับต้องไปถ่ายรูปบัตรไม่ต้องพกบัตรประชาชนไม่ต้องไปถ่ายสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาเอกสารต่างๆถือไปเป็นเต็มกำกระดาษ สุดท้ายก็ปลิวอยู่ ข้างทางนะ ใช้ ระบบไทยดีอยู่ในโทรศัพท์ เครื่องเดียวมีหมดอยู่ในนั้นมันก็เป็นเรื่องดีนะครับพี่น้องคันใช้ในทางที่ดีนะฮะ ถ้าใช้ในทางที่ผิดก็ผิดเบิดหั่นละพี่น้องนะครับอ่ะนี่ก็เอาสู่ฟังครับพี่น้องกับรายการลูกทุ่งภูไทยครับ
เสื้อทอที่เธอทอมาจากไหล ลวดลายลายดอกซ้อนสบายนาง หัตถกรรมข้าล้ำเลิศแล้วแนวทางฝีมือแม่นางดังไกลไปทั่วอีสานได้มา พบกันงานบุญบ้านน้อง ดังก้องเสียงเพลงร้องกล่อมในงาน หน้าอ่อนซ้อนขบวนรำฟ้อนนงครานสาวโคกสำราญยอมรับประทับหัวใจ ติดตามสาวงามนิ่มเนื้อละมุน เฝ้ามองแม่คุณตั้งแต่งานบุญบั้งไฟ โคกสำราญที่รักเพลงนี้สุดซึ้งตรึงใจ ได้ยินคราใดใครๆก็อยากรำฟ้อนก่อนลาถ่ายรูปคู่กันเอาไว้ ก่อนไปขอฝากใจให้งามงอน ไม่เป็นลับจะกลับมาแน่นอนฟังคำอวยพรสวมแหวนผูกแขนมัน เธอ ติดตามสาวงามนิ่มเนื้อละมุน เฝ้ามองแม่คุณตั้งแต่งานบุญบั้งไฟ หกสำราญที่รักเพลงนี้สุดซึ้งตรึงใจ ได้ยินคราใดใครใครก็อยากรำฟ้อนก่อนลาถ่ายรูปคู่กันเอาไว้ ก่อนไปขอฝากใจให้งามงอน ไม่เป็นลับจะกลับมาแน่นอนฟังคำอวยพรสวมแหวนผูกแขนมัน เธอ
ครับคุณฟังครับกับรายการลูกทุ่งภูไทย ฝากความคิดฮอดคิดถึงหา FC คุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยที่เพิ่นติดตามรับฟังรายการมาโดยตลอดครับส่งกำลังใจมายกโป้ให้นำนะครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องผมนะครับไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนนอกจากเสียงเว้าเสียงจาถามข่าวถามข่าวหาพี่น้องทางอากาศนี่แหละพี่น้องคุณฟังนะครับเอาละครับลูกทุ่งภูไทยหมดเวลาได้มื้อนี้นะครับไปซะก่อนละพี่น้องคุณฟังนะครับ ติดตามรับฟังรายการลูกทุ่งภูไทยได้ไหมนะครับสัปดาห์หน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับเริ่มตั้งแต่วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์นะครับเอามื้อนี้ก็อยู่ดีมีแห่งสุขุสุขคนครับสบายดีครับ
อาหาร ห้าหมู่ที่คุณครูเคยสอนตอนเรียนตั้งใจอ่านคิดเขียนเป็นนักเรียนเขาว่าผมปึกลายอาหารที่มีวิตามินเคยกินต้มน้องวัวน้องควายเมื่อว่าละเมียตบเกือบตายตัวผมโชคร้ายดันไปกินน้องแมว อาหารหลายอย่างดูท่าทางจะมากวิตามินหากแม่นภัยได้กินรับรองสิบินเก่งกว่าแล้วหากินอย่าให้อืดให้อยากแม่นทุกข์แม่นยากใหญ่ขาดจากแนวทางการเรียกร้องแซวๆแม่นภัยกินแล้วอย่าลืมไปบอกหมู่ หมู่หนึ่งไปที่บ้านน้องตองหมู่ที่สองไปที่ร้านน้องดาหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้า
ปะคะปะคะก็ยังจะ I love you.
สาเหตุที่ผมเชื่อฟังหมออย่ามัวรีรอถ้ายังหายใจอยู่เรื่องมันจำเป็นต้องกู้เรื่องมันจำเป็นต้องกู้เพื่อเอามาสู้ราคาอาหารห้า หมู่ เห็นเมียหน้าอยู่แทบหดหูอยู่แล้วบายบายอยากสิกั้นใจตายเบิดลายแล้วล่ะแม่อีหนู ด้วยหัวใจเกินร้อยเห็นสาวสำน้อยร้องจุกรูจุกรูตกเย็นกินหัวปลาทูอาหารหาหมูช่างน่าอดสู้แท้ละนอ
คุณมนชัยไปแค่ห้าหมู่เท่านั้นน่ะเหรอบ้านผมหมู่ที่หกมีร้านเจ๊ติ๊กอาหารเขาอร่อยมากเลยที่สำคัญน่ะสาวเสิร์ฟสวยทั้งนั้นเลยนะ
บ่ไหวแล้วป่าเอ้ยเบิดกระตังแล้วลายเส้นก็บ่ขังแล้วบ่มีไผเส้นแล้วยอมแล้วยอมแล้ว หมู่หนึ่งไปที่บ้านน้องตองหมู่ที่สองไปที่ร้านน้องดาหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้า
ปะคะปะคะก็ยังจะ I love you.
สาเหตุที่ผมเชื่อฟังหมออย่ามัวรีรอถ้ายังหายใจอยู่เรื่องมันจำเป็นต้องกู้เรื่องมันจำเป็นต้องกู้เพื่อเอามาสู้ราคาอาหารห้า หมู่ เห็นเมียหน้าอยู่แทบหดหูอยู่แล้วบายบายอยากสิกั้นใจตายเบิดลายแล้วล่ะแม่อีหนู ด้วยหัวใจเกินร้อยเห็นสาวสำน้อยร้องจุกรูจุกรูตกเย็นกินหัวปลาทูอาหารหาหมูช่างน่าอดสู้แท้ละนอ
เอ๊ะคุณมนชัย นี่เป็นนักชิมตัวยงจริงๆ น้องวัวก็ชิมแล้ว น้องควายก็ชิมแล้ว น้องแมวก็ชิมแล้ว เมื่อไหร่จะชิมน้องเมียดูบ้างล่ะ
อย่าเว้าดังหลายเมียสิได้ยิน
ไอ้สองคนนั้นจมอีหยังกันเดี๋ยวนี้
ลูกลูกลูกทุ่งภูไทย ลูกลูกลูกทุ่งภูไทย